สวัสดีค่ะ วันนี้ณนนท์พาทุกคนมาตลอนเที่ยวที่สวนนงนุชนะคะ พัทยาหนึ่งวันค่ะ วันนี้อากาศค่อนข้างดีค่ะ เราเข้ามาข้างในนะคะณนนท์ได้เจอกับรถไฟพอดีเลยค่ะ ขบวนรถไฟกำลังวิ่งผ่านนะคะ เขาตื่นเต้นมากเลย
นนท์จะรถไฟเหรอลูก ปูนปูนใช่ไหม ว้าว ไปแล้วไปแล้วเปิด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 แล้ว
ระหว่างทางที่ขับรถเข้ามานะคะ เราก็จะเจอกับรูปปั้นน้องๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องสัตว์ตัวเล็กตัวใหญ่อยู่ข้างทางริมทางแบบนี้เลยค่ะ สวยอลังการมาก และใครนะคะที่ชอบปลูกต้นไม้ชอบต้นไม้ แนะนำเลยว่าต้องมาที่นี่สักครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ ต้นไม้ที่นี่ค่อนข้างสวยบรรยากาศร่มรื่นและที่สำคัญเลยนะคะ สบายตามากเลยค่ะ ที่นี่สีเขียวชอุ่มเต็มไปหมดเลยค่ะ ใกล้จะถึงทางเข้าแล้วค่ะณนนท์ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ที่จะได้เจอกับไดโนเสาร์ที่เขาชอบ และที่สำคัญเลยเขาบอกว่าวันนี้เขาจะมาดูช้างค่ะทุกคนมาติดตามกันว่าเขาจะกลัวหรือเปล่านะ ถึงแล้วค่ะณนนท์ได้เจอกับไดโนเสาร์ตัวแรกบอกเลยว่าอาการเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน ตัวแรกก็กลัวซะแล้วว้าววันนี้จะรอดไหมนะมาติดตามให้กำลังใจณนนท์กันได้นะคะณนนท์น้องกลัวตัวไหนลูกตัวไหน น้องกลัวตัวไหน ตัวนี้อ๋อน้องกลัวตัวนี้ชี้ให้ดูว่ากลัวตัวนี้นะคะ ทุกคนค่ะ แล้ววันนี้นะคะแม่ซื้อตั๋วออนไลน์ไว้แล้วนะคะ เราก็เลยมีเวลาที่จะเดินชมบรรยากาศด้านรอบนอกก่อนเข้าไปด้านในนิดนึงให้ณนนท์ได้ตื่นเต้นกับไดโนเสาร์ตัวเล็กๆน้อยๆด้านหน้าก่อนนะคะ เขามีความสุขมากเลยค่ะทุกคนค่ะ และมุมนี้นะคะ ตรงนี้ก็สวยมากค่ะทุกคนเหมือนจริงมากๆณนนท์บอกว่านี่คือปลาปลาจริงๆนะคะ นี่คือสมจริงสุดๆเลยค่ะทุกคนค่ะ อ่ะแล้วก็มาเจอกับน้องไดโนเสาร์ที่ออกจากไข่นะคะณนนท์ก็เหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะกลัวๆกล้าๆนะ แต่ว่าตื่นเต้นมากๆเลย มาค่ะเข้าไปด้านในสวนกันดีกว่านะคะ วันนี้เรามาถึงประมาณเก้าโมงเช้าค่ะทุกคนที่ในสวนนะคะ คนยังค่อนข้างน้อยอยู่ แล้ววันนี้นะบอกเลยว่าบรรยากาศดี แดดร่มลมตกนะคะ มีฝนปล่อยๆเล็กน้อยเนาะอากาศค่อนข้างดีเลย แดดไม่ร้อนค่ะทุกคนค่ะณนนท์ตื่นเต้นมากเลย แล้ววันนี้นะคะ คุณพ่อก็เหลือบไปเห็นรถค่ะ โชว์รูมรถ เอาแล้วสิ นอกจากจะมีสิ่งที่ลูกๆชอบแล้วยังมีสิ่งที่คุณพ่อชอบด้วย เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่าวันนี้เด็กๆ และคุณพ่อจะมีความสุขและสนุกสนานกับสิ่งที่ได้เจอในสวนแบบไหนกันบ้างนะคะ พื้นที่ที่นี่ค่อนข้างที่จะใหญ่และอลังการมากนะคะ ใครที่มาแนะนำเลยว่าถ้าหากวันไหนแดดออกให้พกร่มพกหมวกมาด้วยจะดีที่สุดเลยนะคะ ถึงแม้ว่าต้นไม้จะเยอะขนาดไหน แต่ด้วยความที่พื้นที่ใหญ่มาก พื้นที่กว้างมากด้วยแนะนำเลยนะคะ ใครที่มาควรเก็บแรงเยอะๆก่อนที่จะเข้ามาที่นี่นะคะ วันนี้นะคะณนนท์เจอแล้วด้านหน้าค่ะ หลังจากที่เราเดินเข้ามาด้านในนะคะ ซ้ายมือเราจะเจอกับสวนแคคตัสนะคะ สวยอลังการไม่แพ้กันเลย แต่ณนนท์ไม่แวะค่ะ เพราะว่าเขาเจอแล้ว เขาเจอเป้าหมายที่ต้องการมาในวันนี้แล้ว วันนี้ณนนท์บอกว่าเขาจะมาดูช้าง เพื่อนๆมาให้กำลังใจกันนะคะ ว่าณนนท์จะกลัวช้างหรือเปล่า เพราะก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเจอช้างที่ไหนก็ตาม อยากเจอแต่สุดท้ายก็กลัวค่ะทุกคน ติดตามให้กำลังใจณนนท์กันนะ เอาแล้วค่ะทุกคนค่ะ ใกล้เข้ามาแล้ว ใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว มาดูกันว่าณนนท์เจอช้างแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะ เจอแล้วณนนท์เจอช้างตัวเป็นๆแล้วค่ะทุกคนค่ะ บอกเลยว่ากล้าๆกลัวๆเนาะ ช้างที่นี่ค่อนข้างน่ารักนะคะ แล้วที่สำคัญเลยเราสามารถที่จะขอถ่ายรูปกับพี่ช้างที่นี่ได้เลยนะ ดูการเดินค่ะ ไม่หยุดค่ะ ไม่หยุดค่ะ ณนนท์บอกเลยว่ากลัวมาก ชอบแต่ก็กลัวนะคะ อ้วนเป็นแบบนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ ให้กำลังใจอ้วนกันนะ ด้านในค่ะทุกคนเราก็จะเจอกับน้องช้างตัวเล็กๆแบบนี้เลย วันนี้เขาแต่งตัวน่ารักมาก เพราะว่าเขาจะมีการแสดงโชว์ให้เราดูนะ อ่ะเดินผ่านเข้ามาอีกนะคะ ก็จะเจอกับน้องช้างหลายตัวมากเลย วันนี้มาในธีมชุดสีแดงเนาะ วันนี้วันสงกรานต์ สงกรานต์หรือตรุษจีนกันแน่นะ แดงแป๊ดมาเลย แล้วณนนท์ก็เดินมาเรื่อยๆค่ะทุกคนแบบไม่หยุดดูน้องช้างเลยเนาะ เออ แต่วันนี้เรามาได้จังหวะเหมาะพอดีค่ะทุกคนค่ะ บริเวณสวนปีกผีเสื้อนะคะ มีการแสดงของสาวน้อยตกน้ำอยู่พอดีเลยทุกคนค่ะ จังหวะเหมาะเจาะมากเลย อ่ะ เรารีบวิ่งไปดูกันเลย คนที่จะเป็นคนปาลูกบอลนั้นไม่ใช่ใครเลย นี่เลยค่ะ สองคนนี้เลย อ่า พูดผิดค่ะทุกคนค่ะ สองตัวนี้เลยค่ะ ที่จะเป็นมือปาลูกบอลนะ วันนี้จะทำให้สาวน้อยตกน้ำหรือเปล่า แม่มีทำคลิปแยกไว้ให้ดูนะ เป็นคลิปเต็มที่น้องๆนะคะ เล่นสาวน้อยปกตกน้ำอยู่ยังไงอย่าลืมกดติดตามชมคลิปเต็มคลิปของน้องช้างเล่นสาวน้อยตกน้ำได้นะคะ หลังจากชมการแสดงสาวน้อยตกน้ำของน้องช้างเสร็จนะคะ เราก็เดินชมสวนนะคะ บริเวณตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าสวนปีกผีเสื้อนะคะ แล้วพ่อกับลูกก็หันมาเจอรูปปั้นของหมูเด้งและแม่เขาพอดีเลยค่ะ <laughs> สองคนนี้นะคะเล่นอะไรกันอยู่คะเนี่ย คุณแม่คุณแม่ขัดแขนคุณพ่อฉันแล้ว ฮีโร่ที่ช่วยไว้ก็คือฮีโร่ณนนท์นั่นเองณนนท์ช่วยได้ณนนท์ช่วยได้ณนนท์บอกแบบนี้นะคะ เราก็จะเดินกันไปต่อที่ด้านบนของสวนปีกผีเสื้อนะคะ อ้วนวันนี้ก็เดินมาเจอกับรูปปั้นของนี่เลย ว้าว พี่ลิงอูรังอูตังเนาะเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคนค่ะ น่ารักนะ เขาแบบปั้นออกมาค่อนข้างน่ารัก มีหน้าตาแบบทำหน้าทำตาแบบแสดงอารมณ์เยอะแยะมากมายไปหมดเลย อย่างคนนี้นะคะ เขากำลังยิ้มเลยอย่างมีความสุข แต่ว่าสังเกตอาการของณนนท์ดีๆนะทุกคนค่ะอันนี้ที่ไม่เข้าใกล้คือกลัวเนาะ <laughs> ให้กำลังใจณนนท์กันนะ ติดตามให้จบคลิปนะ บอกเลยว่าคลิปนี้ยาวมาก ยาวจริงๆค่ะทุกคนค่ะ และด้านบนนะคะของสวนปีกผีเสื้อนะคะ ก็จะมีไดโนเสาร์สองตัวนี้ค่ะ ตั้งตระหง่านอยู่ตัวใหญ่มากเลย ณนนท์ยังไม่เลิกกลัวนะคะ พี่ลิงอูหลังอูตังอยู่เนาะ อ่ะ ทุกคนค่ะไปเดินชมสวนกันค่ะ ใครมาที่นี่นะ แนะนำให้ใส่รองเท้าที่ใส่สบายหน่อยเนาะ เพราะว่าที่นี่พื้นที่ใหญ่กว้างขวางมากค่ะทุกคน การชมที่นี่อย่างให้ได้รสชาติและถึงอารมณ์ที่สุดคือต้องเดินเท่านั้นค่ะทุกคนค่ะ อันนี้คือมุมด้านบนนะคะ ถ่ายลงไปด้านล่างก็จะมีบรรยากาศสวยงามแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วด้านล่างค่ะ น้องช้างกำลังทำการแสดงกันอยู่เลย นี่เรายืนชมการแสดงน้องช้างจากตรงนี้ได้เลยเนาะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ <laughs> นอนน่ารักอ่ะ
ชมการแสดงของน้องช้างเสร็จนะคะ เราก็เดินกันต่อค่ะ ชมบรรยากาศของที่นี่กันต่อเลย ที่นี่นะคะ นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่ค่อนข้างจะเป็นนักท่องเที่ยวที่มีเด็กเนาะ มากันแบบเป็นครอบครัวนะ เรามาแวะ พักกันที่ด้านบนค่ะ เป็นห้องกาแฟนะคะ มีกาแฟมีไอติมให้อ้วนได้คลายร้อนด้วย เหงื่อออกเต็มตัวเลยค่ะทุกคนค่ะ อ่ะ ต้องเปลี่ยนเสื้อกันแล้วแหละ ร้อนเนาะณนนท์เปลี่ยนเสื้อเสร็จแล้ว พร้อมลุยค่ะทุกคน แต่ตอนนี้ขอกินไอติมนะคะ ให้เย็นชื่นใจสักแป๊บหนึ่งก่อนเดี๋ยวณนนท์ไปต่อกันค่ะ
ไม่รีบนั่งพัก
อ่ะกินเสร็จแล้วครับ
โอ้ยขี้โม้แล้ว กินเสร็จได้ยังไง
โอ้ยไปแล้ว
อยากไป กินก่อน พักแป๊บหนึ่งสิบนาที พักสิบนาที
ไม่รู้เหมือนกัน
อะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เดินออกมาหน้าร้านกาแฟจะเจอกับพี่ไดโนเสาร์คนนี้เลย ยิ้มตาหวานอยู่ตรงนี้เนาะ ณนนท์ไม่กล้ามองค่ะทุกคนค่ะ พี่เขายิ้มตาหวานใส่ขนาดนี้ ณนนท์ยังไม่กล้ามองเลยเนาะ อ้วนนะ
กลัวไหม กลัวเขาไหม ดูดิ เขาตาหวานใส่ณนนท์เลยนะ กินไหม กินไอติมไหม กินไอติมไหมดิ
พักหายเหนื่อยแล้วเราก็เดินกันต่อค่ะ วันนี้ขออนุญาตเดินชมสวนจากด้านบนนะคะ ที่นี่นะคะจะมีสะพานให้เราสามารถเดินชมบรรยากาศทั่วสวนเลยนะคะ สะพานจะเชื่อมต่อกันในทุกจุดของสวนเลยค่ะ เราสามารถที่จะเดินชมบรรยากาศของสวนจากด้านบนหรือด้านล่างก็ได้ แล้วแต่เพื่อนๆที่มีความสามารถในการเดินนะคะ แต่วันนี้เรามาวันนี้ขออนุญาตเดินด้านบนแล้วกันเนาะ บรรยากาศด้านบนนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้เลย เราก็เดินไปตามสะพานด้านบนเรื่อยๆนะคะ ชมบรรยากาศด้านล่างจะเห็นวิวทิวทัศน์ต่างๆมากมาย แล้วที่สำคัญเลยสะพานของที่นี่ก็คือมีหลังคาค่ะทุกคนค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนแดดแต่อย่างใดเลยนะคะ ตอนนี้คือขาเดินเข้าไปนะคะ ณนนท์ยังเดินเองได้อย่างสบายใจค่ะทุกคนค่ะ อ้วนยังมีแรงเนาะ เขาเดินเองได้เลยค่ะ จากสะพานด้านหน้ามาถึงตรงกลางสวนแล้วเนาะ ตอนนี้นะ ยังเดินได้อยู่ และแล้วก็มาถึงจุดที่ณนนท์ใฝ่ฝันอยากจะมามากในวันนี้ค่ะทุกคนค่ะ จุดนี้นะคะก็คือใกล้ที่จะถึงหุบเขาไดโนเสาร์แล้ว แล้วที่เขากำลังวิ่งหน้าตั้งไปตอนนี้นะคะ ก็คือเขามองเห็นจระเข้นั่นเอง แต่ไม่เข้ชาละวันนั่นเองนะ เขาชอบมากเลย และแล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นค่ะทุกคน พอโดนจระเข้งับมือแล้ว มาชมกันว่าณนนท์จะมีวิธีแก้ปัญหานี้ยังไงนะคะ
ทำไง ทำไง ทำไงดี ช่วยพ่อทำไงดี ทำไงดี
ทางเลย
อ๋อ ไปจับหางมัน
เอามามั่ง
ไป ไปจับเลย เร็วๆ ไป ไปจับหางมัน แล้วมันจะปล่อยพ่อเหรอลูก ถ้าจับหางมันแล้วมันปล่อยพ่อเหรอ ใช่ปะ
ไปขึ้นเลย
ไปเลย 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 เหยียบหางมันไว้เร็ว เร็ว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  เหยียบหางเหยียบหาง ปล่อยพ่อยังโอ้ เก่งจังเลย เอาออกมาเออเอาไปหาพ่อเลย โอ้ช่วยพ่อได้
และมุมนี้นะคะก็เป็นน้องแพนด้าแดงค่ะ สวยงามเช่นกันค่ะทุกคนค่ะณนนท์เห็นแล้วก็ชอบใจเนาะก็ขึ้นไปยืนดูตรงนี้เลย หุบเขาไดโนเสาร์ที่นี่นะคะค่อนข้างสวยงามมากทุกคนค่ะนี่คือบรรยากาศที่ถ่ายโดยรอบๆเนาะนี่เลยนักท่องเที่ยวก็เริ่มเยอะแล้วนะวันนี้นะคะหลายคนนะคะก็หอบลูกเล็กเด็กแดงเนาะเห็นหลายคนเลยพากันมาดูไดโนเสาร์เหมือนกับครอบครัวเรานี่แหละค่ะใครมีน้องๆเด็กๆเล็กๆแนะนำเลยต้องมาชมกันนะคะทุกคนค่ะไดโนเสาร์ที่นี่เยอะมากมีหลากหลายสายพันธุ์มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นอกจากไดโนเสาร์แล้วนะทุกคนที่นี่ก็ยังมีจระเข้รวมไปถึงสัตว์อื่นๆอีกมากมายให้น้องๆได้รับชมรับแล้วก็ดูกันอย่างใกล้ชิดด้วยเพราะว่าที่นี่ก็คือเขาเป็นรูปปั้นเนาะรูปปั้นแล้วก็คือค่อนข้างเสมือนจริงเหมือนจริงเลยแหละทุกคนค่ะเหมือนจริงเลยอะไม่มีอันตรายอย่างแน่นอนน้องๆสามารถที่จะจับนะคะแล้วก็สามารถที่จะขึ้นไปปีนหรือแม้กระทั่งถ่ายรูปคู่แบบใกล้ชิดแบบนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวณนนท์ก็จะพาเดินชมหุบเขาไดโนเสาร์ไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งไปไหนนะ กดชมให้จบคลิปนะ บอกเลยว่าคลิปนี้ยาวมาก ยาวมาก เพราะว่าทุกที่คือตื่นเต้นและอลังการเนาะณนนท์ชอบมากเลยทุกคนค่ะ มาค่ะ ตอนนี้เราจะขึ้นหุบเขาไดโนเสาร์ของจริงกันแล้ว เราต้องเดินขึ้นหุบเขาไปนะคะ ข้างบนหุบเขาก็จะมีแต่ไดโนเสาร์เต็มไปหมดแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศการปีนขึ้นหุบเขาไดโนเสาร์ค่ะทุกคน ทางค่อนข้างชันนะ เพราะว่าที่นี่ก็คือเป็นหุบเขาไดโนเสาร์นะคะ เราก็แอบหอบกันเหมือนกันนะ เพราะว่าเหนื่อยเอาการเหมือนกันนะทุกคนค่ะ ระหว่างทางเราก็จะเจอกับไดโนเสาร์เยอะแยะมากมายแบบนี้เลย มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เลยค่ะ ใครที่มาแล้วนะคะ ชมบรรยากาศเนาะ มาเดินชมบรรยากาศกันให้รอบๆแบบนี้เลยนะคะ
เฮ้ยนนท์นี่เราหลงเข้ามาในแดนไดโนเสาร์เหรอลูก อุ้ย
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
อะไร
เสียงอะไร ระวังไดโนเสาร์เขาจะเกียบเอานะลูก ใช่ไหม
ไป
ไปไปเร็วไปเร็วไปเร็ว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 
ตอนนี้เราอยู่ด้านบนสุดของหุบเขาไดโนเสาร์แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะณนนท์เดินมาจนถึงด้านบนสุดของหุบเขาแล้วเนาะค่ะ ด้านบนสุดของหุบเขาลมจะค่อนข้างเย็นนะคะ เพราะว่าเป็นพื้นที่โล่งค่ะทุกคน และตอนนี้เรากำลังจะลงจากหุบเขาไดโนเสาร์แล้วเพื่อนๆ ณนนท์เริ่มหมดแรงแล้วนะ เหนื่อยไหมครับอ้วน หลังจากออกมาจากหุบเขาไดโนเสาร์นะคะ พวกเราก็ขอเดินชมบรรยากาศสวนจากด้านบนเหมือนเดิมค่ะ ด้านบนนะคะ ลมจะค่อนข้างเย็นนะคะ แล้วที่สำคัญเลยก็จะทำให้เราสามารถชมวิวด้านล่างได้อย่างทั่วถึงนั่นเอง ส่วนใครที่มีพลังเยอะกำลังเยอะนะ แนะนำเดินด้านล่างได้ เดินเก็บบรรยากาศให้ครบค่ะ แต่วันนี้ณนนท์เริ่มจะหมดแรงแล้วเนาะ เราจะขออนุญาตเดินด้านบนละกันค่ะทุกคนค่ะ เราเดินชมสวนกันมาเรื่อยๆจนถึงสวนแคคตัสสวนที่สองนะคะ ตรงนี้เป็นสวนแคคตัสอยู่ด้านในนะคะ มีร้านอาหารแล้วก็มีคาเฟ่อยู่ด้านในด้วย และแล้วอ้วนก็เกมค่ะทุกคนค่ะ ผู้โชคดีคนนั้นนะคะที่ได้รับเกมไปนั่นก็คือคุณพ่อนั่นเองนะคะ คุณพ่อต้องอ้วนอุ้มอ้วนแล้วค่ะ สู้ๆนะคะ คุณพ่อเป้าหมายของเราคือคาเฟ่แมวครับ
ทีนี้จะไปเอ่อ นี่โชว์รูมรถข้างในมีแมวอยู่ด้วย
โอ้โหโอเคโอเค เราจะไปดูน้องแมวกันนะคร
ป่าลองเข้าไปัดูดิ
บ ไปเลยไปเลยไปเลย
และแล้วก็ถึงเส้นชัยค่ะ ที่นี่คือคาเฟ่แมวนะคะ แต่ในคาเฟ่แมวก็มีโชว์รูมรถอยู่ด้วย ถูกใจคุณพ่อและคุณลูกเขาเลยค่ะ เราก็ปล่อยให้คุณพ่อเขาเดินชมรถไปอย่างมีความสุขนะคะ ส่วนเราสามคนแม่ลูกจะเข้าไปดูน้องแมวกันค่ะทุกคนค่ะ มาชมกันเลยว่าน้องแมวที่นี่จะน่ารักขนาดไหน พี่นินจาบอกว่าอยากจะไปดูน้องแมวมากๆ ตามมาชมกันเลยค่ะ เข้ามาในคาเฟ่น้องแมวแล้วค่ะ น้องแมวที่นี่น่ารักมากเลยทุกคนค่ะ มีแต่ตัวน่ารักอ้วนพุ้ยแบบนี้เลย น้องๆน่ารักน่าเอ็นดูมากเลย น้องณดลและพี่นินจาก็ชอบมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็ไปเจอน้องแมวคนนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่พี่นินจาและน้องณนนท์ปลื้มมากที่สุดเลย เพราะเขาให้ความร่วมมือกับเราดีมาก เขาให้ณนนท์จับอย่างน่ารักเลยค่ะทุกคนค่ะ และที่สำคัญเลยคือให้ถ่ายรูปแบบน่ารักสุดๆเลย ณนนท์ชอบมากเลยค่ะทุกคน ใครมาที่นี่อย่าลืมแวะมาหาน้องแมวกันได้นะคะ น้องแมวที่นี่น่ารักมากเลย ก่อนจะกลับนะคะทุกคนค่ะ ขอพาทุกคนชมบรรยากาศโดยรอบแบบนี้ก่อนนะคะ ทุกคนที่นี่ไม่ว่าตั้งแต่เข้าไปจนถึงกระทั่งออกมานะคะ บอกเลยว่าบรรยากาศคือดีมาก ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือแม้กระทั่งนะคะ กิจกรรมต่างๆอาหารอ่ากาแฟนะคะ รวมไปถึงบรรยากาศแล้วก็ผู้คนต่างๆนะคะ ค่อนข้างที่จะดีเลยล่ะค่ะทุกคนใครที่มาแล้วนะคะ ควรที่จะชาร์จพลังเยอะๆนะคะ พื้นที่กว้างใหญ่มาก จนตอนนี้นะคะ ขากลับอ้วนต้องให้คุณพ่ออุ้มแล้วเดินไม่ไหวแล้วนะคะ วันนี้เรานะคะทั้งสี่คนขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะในทริปต่อไปนะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ